รักฉันรักเธอมากเพียงไหน บอกรักเธอมากเท่าไหร่อย่า เอาไอคลิปแล้ว โอเคนะครับพันหนึ่งนะคันหู เฮ้ยโอเคนะผมสวัสดีพ่อแม่พี่น้องกันด้วยนะครับวันนี้เราอยู่กันในคลิปที่มีชื่อว่าเราจะมา แจกนะหรือว่ารีวิวนะครับผมก็จะเป็นแอปโกงนะแอปโกง Toolbox นั่นเองนะครับผมแต่ทุกคนดูดิเห็นไหมเห็นเมนูอะไรไหมนี่คือมันเจ๋งมากเว้ยทุกคนคือปกตินะถ้าทุกคนเล่น Toolbox ใช่ปะเรากดอย่างเงี้ยมันก็จะขึ้นแบบเนี้ยใช่ป่ะอย่างเงี้ยแต่คืออันนี้เรามีลูกเล่นใหม่ไว้ทุกคนผมจะสอนลงท้ายคลิปนะครับผมนะฮะโอเคนะครับ ก็เดี๋ยวเรามาดูลูกเล่นกันนะแล้ว map ไม่โหลดนะฮะขวามือนะฮะ map ไม่โหลดนะครับผม ปรับ chunk แป๊บหนึ่งนะผมว่าผมต้องปรับ chunk ก่อนทุกคนนะ ปรับ chunk ก่อนนะปรับ chunk ส่วนไอเมนูเนี่ยเดี๋ยวผมจะสอนลงท้ายคลิปนะครับผมเรามารีวิวกันก่อนนะเราดู movement ฮะคือตอนแรกมันจะเล็กไว้ทุกคนคือตอนแรกเนี่ยมันจะเล็กมากนะทุกคน ตอนแรกเนี่ยเมนูตัวเนี้ยมันจะเล็กมากให้เรากดคำว่า setting นะครับเราก็เลื่อนให้มันใหญ่ขึ้นนะฮะ ตามอัธยาศัยที่ทุกคนถนัดเลยนะครับผม มาอันนี้เราปิดไปนะเรามาดูเมนูแรกกันนะฮะ movement นะครับผมนี่ดูดิ คือแบบเยอะมากอะดูดิ flying นะครับ โอ้โหคือแบบเราสามารถเลือกตรงนี้เลยนะครับผมถ้าใครแบบไม่อยากเลือกตรงเนี้ยแต่ผมว่าเนี่ยก็ โกงอะดูดิ อันนี้มันก็จะเลื่อนมานะฮะ world นะครับผมนี่เห็นปะ โอเคเรามาดู ของ movement ก่อนนะฮะก็แล้วแต่ความถนัดของคนเนาะอันนี้ผมก็มารีวิวอันนี้ไงอันนี้เป็น walk on water นะครับผมมาเราปิดไปฮะแล้วเราก็มาเดินดูนะฮะ คือเหมือนอารมณ์แบบ แม่งโดยแบบให้แบบดูโกงมากขึ้นนะฮะอันนี้ผมเปิด walk on water นะนี่เห็นปะ เดินในน้ำได้ทุกคนนะ โอเคนะครับผมเดินในน้ำได้นะฮะ ก็คือ สุดมากดูเดินในน้ำเห็นปะอันนี้ผมไม่ได้บินนะถ้าบินจะขึ้นอย่างนี้นะอันนี้ผมไม่ได้บินดูเห็นไหม โอ้โหสุดมากจริงๆนะฮะโอเคเรามาดูอย่างอื่นต่อนะฮะ เราปิดใช่ปะมันก็จะจมนะฮะผม ต่อไปก็เป็น speed นะครับผมเราสามารถปรับ speed ตุ้ย speed ได้ตามใจชอบนะเราจะปรับเยอะๆเลยนะครับผมปึ๊บ แบบนี้นะฮะไปเลยฮะโอ้ my god แต่มันบังหมดเลยว่ะทุกคนนะ มันบังหน้าจอหมดเลยนะทุกคนนะเนี่ย นี่เราเปิดปิดได้ทุกคนเห็นปะ โอ้คือเจ๋งมากอะดูดิ เนี่ยคือวิธีการลงไม่ยุ่งยากเลยนะแต่ผมสอนแล้วกันนะทุกคนนะ แต่คือตอนเนี้ยแล้วโลกมันไม่โหลดวะดูดิ ทำไมโลกมันไม่โหลดวะทุกคนนะไป มาดูอันอื่นต่ออันนี้เราปิด speed อันนี้เป็น high jump นะฮะ high jump เลือกโดดสูงอันนี้100บล็อกเหรอโอ้ นี่คือ100บล็อกนะครับผม สูงมากอะแล้วก็มี air jump นะฮะคือกระโดดในอากาศนะเนี่ยคือเราจะสามารถกระโดดในอากาศได้ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ อารมณ์เหมือนโดเรมอนนะโดดในอากาศได้นะผม มันก็แล้วแต่ความชอบคนนะทุกคน บางคนก็อาจจะมาปรับแบบนี้ใช่ปะ แต่ปรับไม่นะคือเรา ทุกคนดูนะ เราปรับ air jump เราเลือกอะไรไม่ได้อะอ๋อเนี่ย high jump นะฮะ เนี่ย high jump เนี่ย คือปรับได้มากสุดคือ6เองนะทุกคนนะ เนี่ยผมดูในนี้เห็นปะได้มากสุดคือโดดได้สูง6อันนึง แต่ถ้าเรามาปรับอย่างนี้ทุกคนนะ ดูดิ อ๋อ คือแบบ เพิ่มลูกเล่นไปเห็นปะคือปรับได้เยอะขึ้นนะผม ก็ว่าอยู่ทำไมมันต้องมีอันนี้ อันนี้เป็น blink นะฮะ ดูสิ blink นี่คืออะไรอะ คืออะไรวะทุกคนนะ ไอ้ noclip อะผมไม่ดู noclip ดีกว่า คือทะลุทุกอย่างนะฮะ โอเค นี่ครับ อันนี้ก็จะเป็นทะลุทุกอย่างนะผม ถ้าเราไม่ใช้แล้วก็กดปิดไปได้นะ เนี่ย อันนี้อาจจะคลิปแล้วใช่ปะล่ะ อาคลิปแล้ว โอเค Flying นะฮะ Extra Fly ก็จะมีแบบปีกตลอดเวลาใช่ปะ ผมดูดิ ปึ๊บ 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 อ้าวทำไมมันไม่นี่อ่ะ อันนี้ผมใช้ไม่เป็นเหมือนทุกคนนะ ไม่ได้ว่ะทุกคน Tap to teleport นี่อันนี้ server mode เอ้ยใช้ในเซิร์ฟเวอร์ได้ด้วยทุกคนนะ อันนี้ปึ๊บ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  นี่ครับ เราเลื่อนได้นะ อันนี้เจ๋งดี
เกินไปมุ้ย
เรามาดู world กันนะ นี่นะครับ ปรับได้ตามใจชอบ อันนี้อะไรเนี่ย ปุ๊บ ทำลายเหรอ อุ้ย โอ้ shit โอ้ หูกู โอ้ย ก็คือรัศมีที่ 20 นะครับผม โอ้โห ดูดิ สุดมากนะฮะ ไอ้นิวเคลียร์เนี่ย มันอ่านว่านิวเคลียร์ใช่ไหม ก็แบบระเบิดอะไรอย่างเงี้ยนะ โอ้ ถ้าเราปรับเป็น 5 นะฮะ ก็จะทำลายไป 5 บล็อกนะฮะ รัศมี 5 บล็อก โอเค เรามาดูอันนี้กันนะ ว่ามันปรับได้มากสุดเท่าไหร่กัน อันนี้นุกนะ ดูในนี้ดิ ปรับได้มากสุด 7 เองนะทุกคนนะ ก็คือ ไอ้ตัวเนี้ยเราปรับได้เพิ่มขึ้น โอ้โห คือดีมากนะฮะ โอเค อันนี้เป็นเอฟเฟกต์ แบบ ตบตีแรงขึ้นใช่ปะ ผมจะลองปรับไอ้นี่กันนะ ปรับเป็น Survival นะครับ ปึ๊บ อ่ะ แล้วเราก็ลองขุดดูสิ ขุดไม้นะ อ่ะ เราปิดนี้ก่อนฮะ ขุดไม้ปุ๊บ โอ้ โอ้ ดูดิ อ่ะ เราปิดนะ เราลองปิดปุ๊บ อ่ะ เห็นปะ ขุดปกติ นี่เราปรับ อันนี้นะ 22 อ่ะ ปรับไป 22 อ่ะ ก็ขุดเร็วอยู่ดีนะครับผม ก็แบบเร็วจัดๆดูดิ เหมือนโหมดครีเอทีฟอะ โอเค อันนี้ for achievement นะครับผม ก็คือ achievement ปลดล็อกทุกอย่างเหรอ หรืออะไร ผมว่าน่าจะใช่อ่ะ นะฮะ โอเคนะครับผม อันนี้ chest stealer เหรอ คือแบบมันจะโชว์กล่องปะ ผมลองดูนะ ผมหาพวกกล่องพวกนี้ดิ ไม่เจอเลยว่ะทุกคน แล้วเราปรับสามารถปรับครีเอทีฟปรับอะไรนี้ได้ปะ no fall damage นี่อันนี้คือ หล่นจากที่สูงไม่เจ็บนะครับปุ๊บ อ้าว no fall damage เดี๋ยวนะ ไม่ใช่แล้ว บั๊กหรือเปล่า อ่ะ ผมปรับอันนี้ลงปุ๊บ อ้าวทำไมมันเจ็บ งงแล้วงงแล้วนะครับ slow falling อันนี้ก็น่าจะรู้ๆกันอยู่นะฮะ คือถ้าเราลงมาที่สูง มันก็จะลงมาแบบช้าๆนะครับ เราเปิด slow falling อ่ะ เราเอาปินลงนี่ครับ ลงแบบ นางฟ้า เออ เอ้า อะไรอ่ะไม่ตายอ่ะ slow falling อะไรทำไมผมตายวะ อ่ะ เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ ลงแบบช้าๆนี่ฮะเห็นปะเอ้ย เอ้าทำไมเจ็บอะงง งงเลย งงเลย
ฟังแล้วกูงง
No bow slow down หรอ คือแบบยิงธนูได้เรื่อยๆเหรอ ใช่นะฮะ น่าจะแปลตรงตัวเลยนะครับผม No bow slow down นะครับ ก็คืออันเนี้ยมันจะ เรียกว่าไงอะแบบให้สุดกว่าเดิมอะเป็นขั้น Advanced Toolbox อีกเดิมนะฮะ อ่ะ ปึ๊บ เราปรับ No bow slow down นะ ก็เป็นธนูใช่ปะ แล้วผมก็จะปรับเป็น survival นะ ลองปรับดูนะ ปรับเป็น survival แล้วเราก็ปิดไปนะครับปึ๊บ ยิงไม่ได้นี่หว่า ต้องมีลูกธนูก่อน โอ้ช่างมันนี่นะ เอ็กซเรย์ปุ๊บ ดูดิ มันต้องดูอะไรปะ นี่ minimap ปรับดิ นี่ โอ้โห ปรับได้ตามใจชอบเลยนะ นี่เห็นปะ ไซส์นะครับ ปรับไซส์ดิ ปึ๊บ โอ้โห สุดมาก อันนี้ก็เป็นการเปิดปิด นะครับผม เปิดปิดซ้ายมือเห็นปะ มันจะมีจำนวนบอกนะครับผม full bright นะ ก็คือสว่างขึ้นนะครับผม โอ้แต่แม่งยุ่งยากจริงว่ะทุกคนนะ free cam นะครับ นะ ปรับ free cam นะฮะ เป็นมุมกล้องแบบไอ้นี่เลยนะ มุมกล้องแบบไอ้นี่อ่ะ เหมือนนักข่าวอ่ะ ตากล้องอ่ะ tracer นะฮะ ก็จะบอกว่าตัวอย่างไอตัวพวกนี้มันอยู่ที่ไหนนะ เห็นปะ มันจะตามเส้นไปเลยนะครับผม เราปรับไซส์ขึ้นนะฮะ ก็คือให้เข้มขึ้นนะ Block tracker นะครับ Block tracker มันไม่มีบล็อกอะไรแถวเนี้ย มันเลยไม่ขึ้นอ่ะ Player ESP ก็คือถ้ามี Player อยู่มันจะเหมือน wall hack อะทุกคน มันจะเอ็กซเรย์ ตัวผู้เล่นรอบๆนะครับผม Chest ESP นะฮะ เราจะทำการปิดก่อนนะ เราจะเอากล่องไว้รอบๆเลยกันเนาะ ปึ๊บ อ่ะ ผมจะลองวางกล่องไว้ นี่เห็นปะ เนี่ยมันจะขึ้นอย่างนี้ประมาณนี้ทุกคนนะ ก็เป็น advance ขึ้นอ่ะ ทุกคนประมาณนั้นอ่ะ เนี่ย Block tracker นี่ จึ๊ก track air track air ประมาณนี้เลยนะฮะ เอ็กซเรย์คือเอ็กซเรย์ไม่ได้เหรอ เอ็กซเรย์ไม่ได้อ่ะ มันต้องไปดูตัวอย่างเหรอหรืออะไรเนี่ย เนี่ย block tracker นะฮะ Chest EXP นี่เห็นปะ อ่ะ โอเค full bright เลื่อนมาข้างล่างอีก ซูมนะครับ ซูมได้ เท่าไหร่เลยนี่ เห็นปะ เราเลื่อนลงมาก่อนนี้ เห็นปะ ซูมได้ปุ๊บ อือหือ ดูดิ สุดมาก ดูดิ โอ้โห โอ้โห อ่ะ อันนี้เช็คอะไร อ่ะ อันนี้คืออะไรทุกคน มันคืออะไรอันนี้ ไม่รู้นะฮะ Combat Q Aura นะครับ อันนี้สำหรับไอ้นี่เลยนะ PVP นะครับผม ผมไม่มีผู้เล่นคนอื่นไง ไม่รู้ใช้ไงเลยนะฮะ UI Scale นี่ประมาณนี้นะครับ โอเคทุกคนก็ประมาณนี้ฮะ ใครสนใจนะครับ ก็ลองไปดูกันได้นะ มาผมว่าน่าจะใช้ Full Bright ได้แล้วนะ ทำการเปิด Full Bright นะครับผมปึ๊บ นี่เห็นปะอันนี้คือตอนกลางคืนนะทุกคน เราปรับปุ๊บ นี่สว่างแบบ อันนี้คือสว่างแบบสุดๆแล้วนะฮะ เราสามารถเปิดปิดได้นะครับผม โอเคฮะ เดี๋ยวเราไปดูวิธีการลงกันเลยดีกว่านะครับ Let's go ฮะ โอเคนะครับผมเรามาถึงวิธีการลงแล้วนะ เดี๋ยวผมจะขึ้นรูปให้นะครับว่า Toolbox เนี่ยเวอร์ชันล่าสุดก็คือไปโหลดได้ทาง Play Store เลยนะครับผมก็จะขึ้นให้ว่ามันรองรับเวอร์ชันไหนมานะครับผม ส่วนตัวของผมแล้วเนี่ยทุกคนลองทำตามผมก็ได้นะก็คือลดได้ 100% นะครับผม ผมใช้ Minecraft เวอร์ชัน 1.18.0.02 นะครับหรือว่าเวอร์ชันตัวเต็มนะครับผมเป็น 1.18 นะ ขอย้ำเวอร์ชันล่าสุดใช้ไม่ได้นะครับ Minecraft 1.19 ล่าสุดคือมันเพิ่งอัปเดต The Wild อัปเดตมาเลยนะ คือใช้ไม่ได้นะผม โอเค มาที่จากอยู่ข้อมูลภายในมาที่ไฟล์ดาวน์โหลดของเรานะฮะ โอเค มาที่ไฟล์ดาวน์โหลดของเรา ตอนแรกก็จะได้นี่นะฮะ นี่นี่อันนี้เลยนะครับผม TBTUI นี่นะครับ ให้เราทำการแยกเลยนะครับปุ๊บ นี่ อันนี้เรามีไฟล์แล้วนะครับ นี่ตัวนี้เลยนะครับ ฮะเดี๋ยวเราลบมันไปก่อนนะ ลบมันไปก่อนนะปุ๊บ เราทำการแตกไฟล์ใหม่นะครับผม กดปุ๊บ กดแยกปุ๊บ ได้มาแล้วนะฮะ โอเค ให้เข้ามาอีกรอบ แล้วก็จะเข้าไปอีกรอบนะ เราจะเห็นนี่เลยนะครับผมว่าเป็นเมนูต่างๆในนี้นะ ให้เราทำการคัดลอกนะครับ คัดลอกไปยังที่จะเก็บข้อมูลภายใน เรามาที่จะเก็บข้อมูลภายในใช่ปะเราก็กดวางไปเลยทุกคน เราไม่ต้องเข้าอะไรเลยนะ กดวางตกลงไปเลย อันนี้ผมกดใช้กับทั้งหมดนะครับ กดแทนที่นะครับ แค่นี้คือเสร็จแล้วเว้ยทุกคน คือเรามาที่ไฟล์ข้างนอกอ่ะ อันนี้เราไม่เข้าไฟล์เลยนะ ที่จะเก็บข้อมูลภายใน มาไฟล์ของเราเว้ยทุกคน ใช่ปะล่ะ เออ ลงอยู่นะ นี่ไงอยู่นี่ไง เห็นปะ คือเป็นไฟล์นี้เลยเว้ยทุกคน ไม่ต้องไปวางไหน คือวางข้างนอกแบบแปะไปเลยนะ ไม่ต้องเข้าไฟล์เกมอะไรพวกนี้นะครับผม อันนี้ที่เห็นไฟล์เกมอยู่ข้างนอกเพราะว่าเป็นเวอร์ชันเก่าอยู่นะ มันยังไม่ต้องเข้าในไฟล์ Android อะไรพวกนี้นะครับ โอเค แค่นี้คือได้แล้วเว้ยทุกคน มาต่อไปนะ ถ้าสำหรับใครที่แบบเฮ้ยทำไมมันไม่ได้วะ เรามาที่ข้อมูลแอปเว้ยทุกคน เห็นปะอันนี้แอป Toolbox นะ กดข้อมูลแอป บางคนบอกว่าเอ้ยทำไมเข้าไปแล้วมันยังเป็นแบบเมนูแบบเหมือนเดิมวะ มาที่การอนุญาตเลยครับ ตอนแรกมันจะปิดไว้ทุกคน ถ้าเข้าไปคือแม่งไม่มีแน่นอนนะ ให้เราทำการกดเปิดนะครับ พื้นที่เก็บข้อมูลเนี่ยกดเปิดนะครับ เออ ต่อไปก็เข้าเกม Toolbox เลยนะฮะ ผมเข้าให้ดูเลยละกันนี่นะครับ เนี่ยถ้าได้มันจะขึ้นว่า starting Toolbox เห็นปะ เออ แล้วก็เข้าให้เลยนะครับผม โอเคครับ เราเข้ามาถึงตัวโลกแล้ว แล้วก็จะขึ้นไม่คือมันจะขึ้นเมนหน้าเมนูเลยทุกคน ถ้าได้อะคือตอนแรกมันจะเล็กมาก มันจะเล็กแบบนี้เลยนะฮะ ให้เราปรับให้มันใหญ่ขึ้นนะครับ เออ แค่นี้แหละ ถ้าขึ้นอย่างเงี้ยก็คือได้แล้วนะ เราเข้ามาตัวโลกแล้วนะครับผม โอเคนะครับ ก็ปรับอะไรได้ตามใจชอบเลยนะครับ HP bar นะครับผมโอเค ก็เป็นขั้น Advanced ของ Toolbox อีกทีประมาณนั่นแหละนะฮะ เราสามารถเลือกมาวางแบบเป็นแบบเหมือนแฮกเกอร์ได้เลยนะทุกคนนะ คือบอกเลยว่าโคตรเยอะนะครับผมนะ เกินไปเปล่านะฮะ ดูดิ โคตรเยอะอะ <laughs> อารมณ์เหมือนแฮกเกอร์อะไรมาเนี้ย โอเคนะครับผม เราปิดได้นะเห็นปะโอเค สำหรับใครชอบคลิปนี้อย่าลืมไปกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปของผมด้วยนะครับผม โอเคฮะสำหรับวันนี้บ๊ายบายครับ ขอบคุณที่รับชมจนจบครับ บ๊ายบาย เย้ยูฮู